คุณตองพิธีแบบนี้เคยทำไหมคะ
อ่าไม่เคยเลยครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นเล็กน้อยครับ
คุณตะพามาประเดิมเลย
ใช่ครับ ว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเป็นการฝึกวิทยายุทธ
อ่า
อ่า
ซึ่งวันนี้ที่ที่จะพามาฝึกก็เป็นสถานที่ที่มีพลังงานอยู่เยอะด้วย
ก็คือเดี๋ยวจุดนี้นะครับเราจะทำการเส้นฝาโลงคือเส้นเจ้าของฝาโลงก่อนแล้วก็เส้นบอกเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณจุดนี้ก่อน
ขออนุญาตเจ้าของที่เจ้าของทาง และขออนุญาตเจ้าของฝาโลงนี้
ข้าพเจ้าได้นำเครื่องเส้นและธูปเทียนทั้งหลาย มาเพื่ออัญเชิญและขออนุญาต ขอให้จงอนุญาตให้พวกเรานำไปใช้ในการทำกระดานผีถ้วยแก้ว ครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการเขียนตารางผีถ้วยแก้วครับลงบนฝาโลง
เชิญเลยค่ะ ในสมัยก่อนนะคะเขาใช้กระดานผีถ้วยแก้วเอาไว้ทำอะไรคะ
กระดานผีถ้วยแก้วเนี่ยคือสำหรับคนที่แบบต้องการจะสื่อสารกับผีหรือดวงวิญญาณครับเพราะว่าคนทั่วไปอ่ะไม่สามารถที่จะได้ยินเสียงสื่อสารหรือว่ามองเห็นดวงวิญญาณได้ก็ใช้กระดานตัวนี้เป็นตัวสื่อสาร
ค่ะ แสดงว่ามันก็ต้องได้ผลถึงมีการใช้แพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้
เราก็เห็นว่ามีหลายๆคนหลายๆท่านหลายๆยุคสมัยที่มีการนำเอากระดานผีถ้วยแก้วเนี่ยไปใช้และสามารถสื่อสารได้ตรงแล้วก็เป็นจริงตามที่สอบถามเพื่อให้การเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยสำเร็จบรรลุผลตามที่เราอยากให้เขามาเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ฝาโลงที่มีดวงวิญญาณที่เฮี้ยนกว่าปกติทั่วไปมาทำ
แล้วการใช้ฝาโลงแบบนี้มาทำกระดานผีถ้วยแก้วคือมันจะเฮี้ยนกว่าการใช้กระดานทั่วไป
ใช่ครับ
แน่นอน
ใช่เพราะมันมีเรื่องของจิตวิญญาณของเจ้าของอยู่ในตัวกระดานด้วย
แล้วเจ้าของฝาโลงอันนี้เป็นใครคะ
เจ้าของฝาโลงเนี่ยครับตามที่ทราบประวัติก็คือเป็นเด็กที่จมน้ำตายเราเรียกว่าผีพลาย คือจะเฮี้ยนกว่าดวงวิญญาณทั่วๆไปเพื่อให้การเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยสำเร็จบรรลุผลตามที่เราอยากให้เขามาเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้ฝาโลงที่มีดวงวิญญาณที่เฮี้ยนกว่าปกติทั่วไปมาทำ
อ่า แล้วดวงวิญญาณของน้องเขาเฮี้ยนเท่าผู้ใหญ่ไหมคะ
จริงๆแล้วเท่ากันครับเพราะว่าจริงๆอายุเขาก็ ถือว่าไม่เล็กแล้วไม่เด็กมากแล้ว
อืม ผู้ชายหรือผู้หญิงคะ
อันนี้เป็นเด็กผู้ชายครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยฝาโลงศพมักจะไม่มีรอยหยดเทียน
อ่าค่ะ
ถ้ามันไม่มีการทำพิธีหรือว่าทำอะไรไว้เนี่ยมันก็จะเป็นฝาโล่งๆธรรมดาแต่ว่าฝาอันนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเราจะเห็นว่ามีรอยหยดเทียนอยู่ทั่วทั้งฝาเลย
ค่ะ ในสมัยก่อนเราจะใช้ครูบาอาจารย์หรือว่าสัปเหร่อเป็นคนทำพิธีคะ
คือจริงๆแล้วคำว่าครูบาอาจารย์นะครับคนที่เขาศึกษา
ค่ะ
แล้วเราไปศึกษาต่อจากเขาเราก็จะนับว่าคนคนนั้นเป็นครูบาอาจารย์เราซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยวิชาที่ทำแบบนี้คือวิชาที่เล่นกับดวงวิญญาณหรือผีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคนที่เรียนหรือศึกษาก็คือสัปเหร่อครับ
อืม อืม ก็คือสัปเหร่อเป็นครูบาอาจารย์นั่นแหละง่ายๆเลย
อ่าครับใช่ครับ
แล้วเวลาที่เราเล่นนะคะ ตอนที่เราเชิญเข้าเราจะรู้ว่ามีผีเข้ามาอยู่ในถ้วยแล้วด้วยการที่แก้วจะเดิน แต่การเชิญออกอะค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าผีที่อยู่ในแก้วออกแล้ว
คนที่เขาเล่นเป็นเนี่ยจะรับรู้ได้ว่าเรื่องของการเข้าออกครับ มันจะมีอาการสั่นของแก้วหรือว่าการขยับของแก้วนิดนึงแล้วก็หยุดไป
อันนั้นคือออกแล้ว
คือออกแล้ว
ก็หงายแก้วได้
ใช่ครับ
ได้ยินมาว่าผีถ้วยแก้วไม่ได้เล่นแค่ประเทศไทย มีประเทศเพื่อนบ้านเราเขาก็นิยมเล่นประเภทนี้ด้วย
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับทุกเชื้อชาติก็มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องผีและวิญญาณเพราะฉะนั้นเมื่อเขาต้องการจะสื่อสารกับผีหรือวิญญาณเขาก็เลยต้องหาเครื่องมือในการสื่อสารเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นการสื่อสารที่ชัดเจนที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุด
และอย่างกระดานอันเนี้ยค่ะ พอเราเล่นเสร็จเราจะต้องเก็บรักษามันยังไงคะ
คือทำเหมือนกระดานทั่วไปได้เลยเพียงแค่ว่าอย่าไปข้ามต้องไม่วางไว้ในที่ที่ไม่ควรวาง
วันหนึ่งถ้าเกิดเราไม่ใช้แล้วเราก็สามารถนำไปเผาเหมือนกับของอาถรรพ์ชิ้นอื่นๆได้
ใช่ครับกติกาการเล่นผีถ้วยแก้วเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยใครก็ได้มาเล่นหลักๆคือสี่คนแต่ถ้าหากว่าเราอยากให้มันได้ผลมากที่สุดเราต้องใช้คนที่จิตอ่อนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่จิตอ่อนก็จะเกิดวันจันทร์หรือวันศุกร์
อ่า ค่ะ
อ่าก็จะทำให้สามารถสื่อสารได้ง่ายกับดวงวิญญาณแต่คนที่ไม่ควรเล่นเลยก็คือวันเสาร์หรือวันอังคารเพราะว่าคนเหล่านี้จะมีจิตแข็งไม่สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้
ค่ะ
ยกเว้นแต่บางคนเท่านั้นที่ฝึกหรือเปิดตัวเองเพื่อที่จะรับการสื่อสารของดวงวิญญาณนั้นๆครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่าค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะลงยันกำเนิด เมื่อเราทำสิ่งตรงนี้ขึ้นมาใหม่ครับจำเป็นที่จะต้องลงยันกำเนิดเพื่อที่จะสร้างสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่ขึ้นมาครับ
อธิษฐานตามแต่ละคนเลยบอกว่าขอให้ดวงวิญญาณที่อยู่รอบๆเนี่ย เข้ามาอยู่ในแก้วและขอให้ช่วยตอบคำถามในสิ่งที่ถามพอหลังจากที่อธิษฐานแล้วเนี่ยก็ ให้เริ่มถามวนกันครับ ทีละคนจนกว่าแก้วจะขยับ
ตอนนี้ดวงวิญญาณเข้ามาอยู่ในแก้วแล้วหรือยังครับ
ถ้ามาแล้วให้ไปที่หอหีบค่ะ ถ้ามีพลังงานใดอยู่ในแก้วนี้แล้ว ขอให้แก้วขยับเดินไปที่ตรงไหนก็ได้ค่ะ ถ้าไม่เดินออกแล้วนะ
ออกเลยครับ
การเล่นแบบนี้ค่ะคุณตะมันก็จะมีบ้างที่ทั้งเดินแล้วก็ไม่เดิน
ใช่ครับแต่เมื่อกี้คือพอเราเชิญปุ๊บตรงนี้มัน ไม่มีอะไรเลยครับแต่ตอนที่เราทำอ่ะ มันมี
อืมก็ไม่เป็นไรก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นของอาถรรพ์ชิ้นหนึ่งซึ่งวันนี้การหาเลขเดี๋ยวเราก็หาเลขจากวิธีที่ เราทำกันบ่อยๆแล้วกันเนาะแล้วก็ตั้งจิตถึงเจ้าของฝาโลงอันนี้
อ่าครับ
สี่ห้า หก สิบสาม สิบสาม หนึ่งบวกสามเป็นสี่เดี๋ยวขออีกทีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบเจ็ด สิบแปด
ไปหนึ่งอะไรอะ
หนึ่ง แปดรวมกันเป็นเก้าแล้วเมื่อกี้เราก็ขอเลขกับกระดานผีถ้วยแก้วด้วยดอกกล้วยไม้ค่ะ เลขแรกที่เราได้คือเลขนี้ค่ะ และเลขที่สองคือเลขนี้ค่ะ อันนี้ขอให้เป็นแนวทางนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคุณตาอยากให้ฝากนิดนึงสำหรับเรื่องของกระดานผีถ้วยแก้วที่มันเป็นที่นิยมเนาะเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ชอบไปเล่นกันตามสถานที่ร้างมากๆเลยค่ะ
ครับ ผมมองว่ามันไม่ควรครับ เพราะว่ากลวิธีการเล่นเนี่ยมันมีการเชิญผีหรือดวงวิญญาณเนี่ยเข้ามาอยู่ในแก้วถูกไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่สามารถเชิญออกได้ หรือว่าเชิญออกไม่ถูกวิธีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดเหตุใดๆกับผู้เล่นเกิดขึ้นได้ นอกจากนั้นเนี่ยในสถานที่ที่ไปเล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นบ้านร้างหรือบริเวณที่ไม่มีคนเนี่ยอาจจะมีคนที่สามารถทำร้ายเราได้เนี่ยอาศัยอยู่บริเวณนั้น
อืม
ซึ่งก็จะเป็นโทษกับกลุ่มของ คนผู้เล่นเองด้วยครับ
จะฝากถึงคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับการเล่นผีถ้วยแก้วครับบางคนไปลองเล่นโดยที่ไม่มีความเชื่อครับก็จะส่งผลทำให้บางคนนะครับเสียสติบ้างอะไรบ้างไงครับ
อืมบางทีคนที่เขาไม่เชื่อเขาอาจจะไปลบหลู่หรือท้าทายโดยที่เขาไม่ตั้งใจก็ได้
ใช่ครับ
เนาะ และนี่คือปลุกเสกเลขผี อี พี ที่เก้าค่ะฝากด้วยสำหรับปลุกเสกเลขผี อี พี หน้าเราจะไปกันที่ไหนและเราจะทำของอาถรรพ์ประเภทไหนค่ะสำหรับ อี พี นี้สนับสนุนโดย Lottery Plus ถ้าคุณชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และเพจเฮียนด้วยนะคะพวกเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ ถ้าคุณวี่เอากระดานนี้ไปใช้นะ คุณวี่ขูดเทียนออกนะ แล้วเล่นใหม่ พองไหม
เจ็บ
พองไหมครับไหนคุณวี่
โอ๊ย